เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเราดังกล่าวนี้ และอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอ พลังบวกทางด้านต่างๆ มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน ในทางช่องของเรานี้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ การทำนายเชิงบวก การคืนดีกับแม่ เป็นการบอกเป็นในถึงการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง หรือความขัดแย้งกับแม่ของคุณในเชิงบวก ความสำเร็จในความพยายาม การอ่านนี้ทำนายถึงความสำเร็จในอาชีพหรือกิจการที่คุณเลือก การหาคู่ครองที่ดี เป็นความปรารถนาทั่วไปและการอ่านนี้บอกเป็นในว่า คุณจะพบคู่ครองที่เหมาะสมกับ คุณเองและรักใคร่ การแก้ไขหนี้สินและข้อพิพาท บ่งบอกว่าปัญหาเกี่ยวกับลูกหนี้ เพื่อน และครอบครัวจะได้รับการแก้ไขโดยสันติ โชคลาภ การทำนายนี้เป็นเชิงบวกมาก บ่งบอกถึงโชคดีและเจริญรุ่งเรืองโดยรวม การชนะคดี หากคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมาย การอ่านนี้ บอกเป็นในถึงผลลัพธ์ที่ดี ข้อควรระวัง ระมัดระวังและถ่อมตัวเป็นคำแนะนำที่สำคัญ แม้จะมีโชคลาภ สิ่งสำคัญคือต้องตั้งสติ หลีกเลี่ยงความเย่อหยิ่ง และชื่นชมกับพรที่คุณได้รับ การตีความตัวเลขนำโชค เลข1มักเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ความเป็นอิสระและความเป็นผู้นำ เลข8มักเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง และความไม่สิ้นสุด เลข6สามารถแสดงถึงความสามัคคี ความสมดุล และความสุขในครอบครัว การดูดวงชะตา ถือเป็นศาสตร์ที่ลึกลับ ความแม่นยำของการอ่านเหล่านี้อาจแตกต่างกันไป ตามกาลเวลา ซึ่งการอ่านเหล่านี้ต้องอาศัยวิจารณญาณและความมุ่งเน้น ที่ความพยายามและการกระทำของคุณเองเพื่อสร้างอนาคตที่ดี ในท้ายที่สุดวิธีที่ดีที่สุดในการกำหนดอนาคตของคุณคือการทำงานหนัก คิดบวกและความภาคเพียรของคุณเอง สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ เรือสำราญขนาดใหญ่บรรทุกสินค้ามากมาย ภาพนี้น่าจะสื่อถึงความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญรุ่งเรือง เรือสำราญบรรทุกสินค้าข้ามมหาสมุทร เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภและความสำเร็จทางธุรกิจ หรือการค้าขายอย่างต่อเนื่อง ล่องเรือข้ามมหาสมุทรอย่างสงบสุขทุกคืนและทุกวัน เน้นย้ำถึงโชคลาภที่ไหลมาอย่างราบรื่นและสม่ำเสมอ และไม่มีอุปสรรคสำคัญใดๆ ใครก็ตามที่ทำนายเลขนี้ถือว่าโชคดี เป็นการบอกถึงลักษณะที่ดีของเลขนี้โดยตรง ซึ่งหมายความว่าเลขนี้จะนำโชคลาภมาสู่บุคคลนั้นๆ โชคลาภมากมาย ประสบความสำเร็จในการค้าขาย เป็นประโยชน์เฉพาะเจาะจงที่เกี่ยวข้องกับเลขนำโชค โดยเน้นถึงศักยภาพในการทำกำไรและความสำเร็จทางธุรกิจ ทำให้ความปรารถนาใดๆเป็นจริง แสดงให้เห็นว่าเลขนี้มีพลังที่จะเติมเต็มความปรารถนา และทำให้ความปรารถนาเป็นจริง หากถามคู่ครอง คุณจะพบคนที่ดีที่สุด และมีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขตลอดไป ตัวเลขนี้มีอิทธิพลเชิงบวกต่อความสัมพันธ์โรแมนติก สัญญาว่าชีวิตแต่งงานจะประสบความสำเร็จและสมหวัง ถ้าคุณป่วยคุณจะหายดีโดยสมบูรณ์ ตัวเลขนี้มีคุณสมบัติในการรักษาและช่วยในการฟื้นฟูตัวจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ หากคุณถูกฟ้องร้อง คุณก็จะชนะคดีอย่างแน่นอน ตัวเลขนี้ให้การปกป้องคุ้มครองและรับรองชัยชนะในคดีความ โดยพื้นฐานแล้วเชื่อกันว่าตัวเลขนำโชคได้แก่หมายเลข 3 และหมายเลข 4 จะนำพาผลลัพธ์เชิงบวกมากมาย เช่น ความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จในธุรกิจและการค้าขาย ความปรารถนาสมหวัง การแต่งงานที่มีความสุขและประสบความสำเร็จ การรักษาและการฟื้นตัว ชัยชนะในคดีความ การตีความตัวเลขนำโชคประเภทนี้ จะพบในวัฒนธรรมและระบบความเชื่อต่างๆ โดยที่ตัวเลขถูกกำหนดความหมายเชิงสัญลักษณ์ และเชื่อว่าจะมีอิทธิพลต่อด้านต่างๆของชีวิตของคุณ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการพิจารณาในเรื่องดังกล่าวนี้ด้วย สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ การอ่านดวงชะตาในครั้งนี้บ่งบอกถึงช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ และการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก โดยดังต่อไปนี้ ต้นไม้เหี่ยวเฉาที่ได้รับการฟื้นฟูด้วยน้ำค้างยามค่ำคืน เป็นสัญลักษณ์ของช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟู คุณอาจรู้สึกหมดแรงหรือหมดภาวะกำลังใจต่างๆ แต่ในตอนนี้อิทธิพลเชิงบวกกำลังส่งผลทำให้มีพลังงานและความหวังใหม่อีกครั้ง ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเตรียมตัวและความพยายาม ด้วยการวางแผนอย่างขยันขันแข็ง และการทำงานหนัก คุณสามารถบรรลุเป้าหมายได้ อนาคตที่สดใสเป็นลางดี แสดงให้เห็นว่ามีสิ่งดีๆอยู่ข้างหน้า อยู่ในที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณ คำแนะนำนี้บ่งชี้ว่าการอยู่ในสถานที่ปัจจุบันของคุณอาจนำมาซึ่งโชคลาภที่ไม่คาดคิด การฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วย หากคุณกำลังเผชิญกับปัญหาสุขภาพ ดวงชะตานี้บ่งบอกถึงผลลัพธ์เชิงบวกและการฟื้นตัว ผู้ที่ติดต่อที่หายไปจะกลับมา คุณสามารถคาดหวังที่จะติดต่อกับเพื่อน ครอบครัว และผู้ที่ติดหนี้คุณอีกครั้ง โชคลาภทางเลือก แม้ว่าการหาคู่ครองอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายในทันที แต่คุณก็มีโอกาสที่จะพบกับโชคลาภในรูปแบบอื่นๆ เช่น รายได้ ความสำเร็จในอาชีพการงาน หรือการเติบโตในชีวิต ตัวเลขนำโชคของท่าน 6 9 และ 8 ถือเป็นตัวเลขมงคลที่อาจนำโชคมาให้ กล่าวโดยสรุปการอ่านดวงชะตาในครั้งนี้จะมอบข้อความแห่งความหวังและกำลังใจ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มุ่งมั่นกับเป้าหมายของคุณ และเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ข้อความนี้เตือนถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากคำพูดและการกระทำของบุคคล การเปรียบเทียบเต่ากับหงส์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความเป็นไปได้ที่เกิดหายนะ โดยเน้นย้ำถึงอันตรายจากคำพูดที่ไม่ระมัดระวัง และความสำคัญของการควบคุมตนเอง คำแนะนำ การพูดอย่างมีสติ ข้อความนี้เน้นย้ำอย่างหนักแน่นถึงความสำคัญของการพูดอย่างระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการพูดหยาบคาย นินทา และพูดในเชิงลบ การทำความดีส่งเสริมพฤติกรรมที่ถูกต้องตามจริยธรรม และห้ามปรามการกระทำที่เป็นอันตราย ความกตัญญู แสดงความขอบคุณต่อผู้ที่สนับสนุนคุณ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ยอมรับและแก้ไขลักษณะบุคลิกภาพเชิงลบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการพูด ความท้าทาย การหาคู่ ข้อความนี้แนะนำว่าความยากลำบากในการหาคู่ครองนั้น อาจเกี่ยวข้องกับรูปแบบการสื่อสารของบุคคลนั้น โชคลาภหมายความว่า ความโชคร้ายในปัจจุบันอาจเป็นผลจากการกระทำในอดีต และโชคลาภอาจมาช้า ตัวเลขนำโชค 5 4 และ 6 ถือเป็นตัวเลขมงคล สิ่งสำคัญคือจำไว้ว่าการอ่านดังกล่าวเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณ เน้นที่การกระทำในเชิงบวกและการเติบโตส่วนบุคคลโดยไม่คำนึงถึงโชคที่รับรู้ได้ หากคุณยังกังวลเกี่ยวกับนัยยะของข้อความทำนายนี้โปรดพิจารณาหารือกับเพื่อนที่เชื่อถือได้สมาชิกในครอบครัว หรือที่ปรึกษา การวิเคราะห์นี้มีไว้เพื่อจุดประสงค์ในการให้ข้อมูลเท่านั้น และให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในคำทำนายดังกล่าวด้วย สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ข้อความนี้เตือนถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากคำพูดและการกระทำของบุคคล การเปรียบเทียบเต่ากับหงส์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความเป็นไปได้ที่เกิดหายนะ โดยเน้นย้ำถึงอันตรายจากคำพูดที่ไม่ระมัดระวัง และความสำคัญของการควบคุมตนเอง คำแนะนำ การพูดอย่างมีสติ ข้อความนี้เน้นย้ำอย่างหนักแน่นถึงความสำคัญของการพูดอย่างระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการพูดหยาบคาย นินทา และพูดในเชิงลบ การทำความดีส่งเสริมพฤติกรรมที่ถูกต้องตามจริยธรรม และห้ามปรามการกระทำที่เป็นอันตราย ความกตัญญู แสดงความขอบคุณต่อผู้ที่สนับสนุนคุณ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ยอมรับและแก้ไขลักษณะบุคลิกภาพเชิงลบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการพูด ความท้าทาย การหาคู่ ข้อความนี้แนะนำว่า ความยากลำบากในการหาคู่ครองนั้น อาจเกี่ยวข้องกับรูปแบบการสื่อสารของบุคคลนั้น โชคลาภหมายความว่า ความโชคร้ายในปัจจุบันอาจเป็นผลจากการกระทำในอดีต และโชคลาภอาจมาช้า ตัวเลขนำโชค 5 4 และ 6 ถือเป็นตัวเลขมงคล สิ่งสำคัญคือจำไว้ว่าการอ่านดังกล่าวเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณ เน้นที่การกระทำในเชิงบวกและการเติบโตส่วนบุคคลโดยไม่คำนึงถึงโชคที่รับรู้ได้ หากคุณยังกังวลเกี่ยวกับนัยยะของข้อความทำนายนี้โปรดพิจารณาหารือกับเพื่อนที่เชื่อถือได้สมาชิกในครอบครัว หรือที่ปรึกษา การวิเคราะห์นี้มีไว้เพื่อจุดประสงค์ในการให้ข้อมูลเท่านั้น และให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในคำทำนายดังกล่าวด้วย
สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ
ความยากลำบากและความยากจน การอ่านดวงชะตานี้บ่งชี้ถึงช่วงเวลาแห่งความยากลำบากทางการเงินและความยากจนที่อาจเกิดขึ้นได้ ศัตรูรอบตัว ระวังผู้คนรอบข้างคุณ เนื่องจากอาจมีศัตรูที่ซ่อนอยู่ หรือผู้ที่หวังร้ายต่อคุณ ชัยชนะจากการฟ้องร้อง แม้ว่าโดยรวมแล้วจะมีโทนเชิงลบ แต่ก็มีการคาดการณ์ในเชิงบวกว่า การฟ้องร้องที่กำลังดำเนินอยู่จะประสบความสำเร็จ การทวงหนี้ น่าเสียดายที่การทวงหนี้จากผู้ที่เป็นหนี้คุณดูเหมือนจะไม่น่าเป็นไปได้ ข้อควรระวังในการแต่งงาน การอ่านครั้งนี้แนะนำอย่างยิ่งว่าไม่ควรรีบร้อนแต่งงาน การพิจารณาอย่างรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการแต่งงานในอนาคต กล่าวโดยรวม การอ่านดวงชะตานี้แสดงให้เห็นภาพช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ยังให้ความหวังอีกด้วย ในขณะที่เผชิญกับความยากลำบากทางการเงินและภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ในเชิงบวกในประเด็นทางกฎหมาย อย่างไรก็ตามควรใช้ความระมัดระวัง ในความสัมพันธ์ส่วนตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการแต่งงาน เลขนำโชค 6 3 และ 8 ถือเป็นเลขนำโชคในช่วงเวลานี้ ดังนั้น สิ่งสำคัญ คือต้องจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการคาดการณ์ และการกระทำการเลือกของคุณจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณในที่สุด หากคุณกำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญ ควรพิจารณาขอคำแนะนำจากเพื่อนที่เชื่อถือได้ ครอบครัวหรือผู้เชี่ยวชาญ
สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
คำทำนายเชิงบวก ชีวิตที่ดีขึ้น ความยากลำบากของคุณสิ้นสุดลงแล้ว จากนี้ไป ชีวิตของคุณจะมีความสุขและน่ารื่นรมย์ทุกคืนและวัน บ่งบอกถึงช่วงเวลาแห่งความสุข ความพอใจและความผ่อนคลาย การเติมเต็มความปรารถนาภายใน3 เดือน โชคลาภและคู่ครอง ที่คุณปรารถนาจะเป็นจริง บ่งบอกถึงการบรรลุเป้าหมายส่วนตัวที่สำคัญ และความรักที่สมหวัง การสำเร็จทางกฎหมาย หากคุณ มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีความ คุณมีแนวโน้มที่จะชนะคดี แสดงถึงความหวัง สำหรับผลลัพธ์ที่ดีในประเด็นทางกฎหมาย การกลับมาพบกันอีกครั้งและการแก้ไขปัญหา ลูกพี่ลูกน้องที่หายไป และลูกหนี้ที่หลบหนีจะติดต่อมา แสดงถึงการแก้ปัญหา ในครอบครัวและข้อพิพาททางการเงิน ความเคารพและชื่นชม ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน ใครก็ตามที่คุณพบจะเคารพคุณ ข้อความนี้ทำนายถึงชีวิตที่มีเกียรติในสังคม และการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับผู้อื่น การเติบโตอย่างต่อเนื่อง ยิ่งคุณอายุมากขึ้น คุณ จะยิ่งดีขึ้น ซึ่งหมายถึงการพัฒนาส่วนบุคคลและจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่องตามวัย เลขนำโชค 3 2 และ 3 ตัวเลขเหล่านี้ อาจมีความสำคัญส่วนตัวสำหรับบุคคล ที่ได้รับข้อความนี้ ตัวเลขเหล่านี้สามารถใช้ในแนวทางในด้านต่างๆของชีวิต เช่น หมายเลขลอตเตอรี่ วันที่สำคัญ หรือการตัดสินใจ สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าคำทำนายและพร มักเป็นสัญลักษณ์และเปิดกว้างต่อการตีความ แม้ว่าข้อความนี้จะให้ความหวังและความคาดหวังในเชิงบวก แต่สิ่งสำคัญคือต้องรักษามุมมองที่สมดุล เน้นที่การปลูกฝังทัศนคติเชิงบวก การตัดสินใจอย่างชาญฉลาดและทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายของคุณ ในขณะที่เปิดรับโอกาสที่ไม่คาดคิด ท่านใดต้องการให้ทางช่องของเราทำนายดวงชะตาชีวิตของท่าน หรือของบุคคลอื่น บุคคลอันเป็นที่รัก เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หรือเป็นแนวทางในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โปรดขอความกรุณาท่าน ติดต่อทางช่องทางของเราที่แจ้งไว้ในรายละเอียดข้างล่างนี้ทางช่องของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล ทางไลน์ ขอให้ท่านติดตามหรือติดต่อกับเราได้ในช่องทางดังกล่าว สวัสดีครับ